นอนอิบนอนคักอยู่ดินอนคักอยู่ดิ มาพักกันนอนเบิดห้างต้องมาของกันนอนมาครับ ตำถั่วแล้วเนี่ย
อร่อย
มันก็เป็นแหนมเป็นฟิวแหนมบอกลองปรุง
มีแต่เฮ
พี่น้องวัดดีครับวัดดี FC เด้อ มื้ออื่นเนี่ยข่อยเทียน ทำบุญออฟฟิศโตเกียวปี2 น่ากินเยอะมาก มาจากงานบึงกาฬพี่น้อง มาจากงานบึงกาฬ ทำบักว่า พรุ่งนี้ ทำบุญออฟฟิศนะครับโตเกียวปี2นะครับ เชิญชวน FC เด้อผู้ใด อยู่ขอนแก่น มาถวายเพลงแล้วกันนะครับ พระห้ารูปแบบนี้ พี่น้องเด้อ เพีย ย่ำกับมี่ ตอนนี้อยู่ฟินแลนด์คาเฟ่นะครับ เพิ่งไปคาเฟ่มาไม่เจอเลยพนะ
คนละรอบอะ
นิดเดียวแหละคาดกันนิดเดียว กุ้งกับอะไรพี่น้อง เนี่ยเหมือนน้ำจิ้ม เยอะมาก เห็นป่ะจ้าเห็นดูป่ะจ้าพี่ นี่อาตีขึ้นยาออกปากออกข้าง
อร่อยมาก
โอ้ แต่ไปทำงานปกติเอ้ย แม่หน่องมาบ่นะ แม่ค้างสายหรอ
แม่น้อง
พรุ่งนี้เชิญชวน FC นะครับใครอยู่ขอนแก่น เพื่ออยู่ขอนแก่นมาเด้อมาเฮ็ดบุญน้ำกัน มือนี้พี่บัวอ่านพี่สุขวัญ บายสีสุขวัญบายพี่จริง แบบผูกคอตัวแขนพี่น้อง แบบ เขาเรียกว่าอะไรผูกแขนเอาลูกเอาเต้าเข้าค่ายแบบ ทุกปีข่อยเคยเห็นมา เวลามีสมาชิกในวงแบบ ก็จะเป็นบายสีสู่ขวัญ ป้อนไข่ป้อนหยังกินไข่น้อย พรุ่งนี้9 โมงเช้า9 โมงเช้าพี่น้อง เนี่ย โอเคพี่ ไปอร่อยนะ พรุ่งนี้ที่ขอนแก่นนะครับ FC มาจากลาวขอบสวัสดีครับ ใส่รถแล้วไหม นัวมัน
แบบว่าละลายในปาก
ไก่ perfect
น้องหลุดออกมาเลย
แซ่บบ่พอเซียวโอ้ขึ้นหอดเด้อมาดามดีๆเอ้ย บอส ขึ้นหอดเด้อ เพื่อบาเล่นเด้อ
น้ำเปล่าครับ เอาแบบเย็นครับ เย็นครับ
มาจากงานคอนเสิร์ตแม่ มาจาก นี่ยังก่อนบึงกาฬ
เดลต้าบึงกาฬได้ไปแล้ว
บึงกาฬบึงอย่าง มาเบียคาเฟ่อุดรนะครับตอนนี้อยู่คาเฟ่อุดรพี่น้อง ตอนนี้อยู่คาเฟ่อุดร ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดร ขอบคุณไก่หมุนละมุนลิ้นนะครับ ไก่100ตัวพรุ่งนี้ support งานบุญ ถวายพระถวายเพล ถ้ากับกินหาตัวเท่านั้นละที่เหลือก็เป็นเท่า ไก่หมุนละมุนลิ้นนะครับพรุ่งนี้ไก่100ตัว
เมี่ยงกุ้ง
เมี่ยงกุ้ง ย่างกุ้ง ประเทศอะไรย่างกุ้ง
เมียนมา
ชาเขียวที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะครับ ชาเขียวที่จริงใจ น้องบิ๊กกินอะไรก็ล้ำล้ำ ทำไมไม่เปิดร้านอาหารอีสานบ้างวะ คือรู้เอ้ยเปิด เร็วนี้นะครับขอนแก่นเจอเนี่ย ร้านอาหาร ร้านส้มตำสุดชิค น้องบิ๊กตำแซ่บ ทางขอนแก่นกำลังจัดงานอยู่ ข่อยบ้านหอดพี่น้อง เขาจัดงานตึมต่ำกันอยู่ กลับไปเป็นตัวงาน มือหลวงปู่มาเศร้า สังฆทานซื้ออย่างวะ มือจะไปท่านดิ แม่อย่าลืมซื้อสังฆทานเด้อแม่เคียง
ไม่กินกับไม่ต้องจะเป็นช่างเป็นฝ่ายเป็นแต่พูดดีๆเนาะ
เคียงไม่อยู่ใช่ไหม ไม่ต้อง เพื่อไปแข่งอย่าง
เดี๋ยวไม่ต้องจะถามแล้วเนี่ยคุณเราก็มันจะตอบ
สั่งยาดมไป1 โหลความถึงแล้วหอมมาก น้องบิ๊กตำอร่อย ก่อกำเนิดขึ้นแน่เร็วๆนี้ เตรียมตัวมากินร้านส้มตำที่โรงเรียนแดดนะ แต่ว่าร้านส้มตำน่ะเปิดจริงจังนะไม่ได้ตัวที่นี่ไม่ได้ตัวรอที่น้อง ไม่ใช่ไม่ได้จอย เปิดอีร้านนึงท่านจะได้จอย
ไม่เป็นไรไม่กินเพราะใจหมด
แต่ร้านใหม่ก็ต้องมีที่จอดรถเยอะๆเลิศเลยล่ะ กำลังหาอยู่ หาทำเลอยู่น้อง ไก่อะไรไหมมาที่ ไก่เริ่มบ่ น้ำนัวไหม
เลิศอยู่
เลิศอยู่นะ
ลงมาใส่เปลือกกุ้ง
ยังก่อน
ลงมาใส่เปลือกกุ้งแสบ
เอาขึ้นมาดิบัดนี้ ไก่เต็ม10
ละลายในปาก นึกถึงวันนั้นเนาะแกะกุ้งวันน้องแน็กหงายตั้ม
โอ้
หาแนวทางมากค่ะพี่เล็กบอกพี่เล็กมาถึงยังอ่ะ พี่เล็กจองโต๊ะไปเมื่อแรง
วันพรุ่งนี้จองแล้ว
มาถึงวันนี้ให้หรอ
ไม่ถึงวันนี้เดี๋ยววันนี้
พี่เล็กเข้ามาพี่เล็กเข้ามาฆ่าไหมวันนี้ ร้านส้มตำผมน่าจะเปิดไม่เกินเวลาเปิดหลัง เปิดพวกก่อนพี่น้อง ตอนนี้ยมยก
ส้มตำ
สั่งยาดมไปที่ไหนครับ ตอนนี้ดมหมดเกลี้ยงเลยนะครับ บ่มีขาย บริวารเฉิดเด้ไม่มีของขายจริงๆ ไม่มีของขายจริงๆนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ FC ไม่ได้ห่วงว่าอยากขายแต่ว่าไม่มีของขาย ไม่มีของขายเลย พี่เล็กผมอยู่อุดรพี่เล็กก็เลยกลับขอนแก่น พี่จะถึงแล้วเนี่ย ไม่คิงมารับ กุ้งอร่อยมากนะพี่เนี่ย
กุ้งสด
พรุ่งนี้ไลฟ์สดกล้องใหญ่มีกลุ่มปิดนะครับ มึงไม่กลุ่มปิดได้พี่น้อง เมื่อไม่กลุ่มปิดนะครับ เลิศมาก พี่เล็กบอกดีนะได้มาก่อนแล้ว FC ทางเกาหลีได้ดมก่อน จริง FC เกาหลีได้เปรียบมาก เพราะดมตั้งแต่สมัย ก่อนสินค้าเปิดตัวอยู่